ถ้าไม่สุข ไม่ทุกข์ จิตใจอ้างว้างเป็นอุเบกขาเวทนา ไม่สุขไม่ทุกข์จิตใจมันเบอ ออกไปข้างนอกรู้จักเบอร์ไหม ไม่มีก่อเกี่ยวเหมือนพวงมาลัยไม่มีที่แขวน พวงมาลัยไม่มีที่แขวนต้องกำหนดว่าไงคะ เบอร์แหละรู้หนอ ตรงนี้ปีเนี่ย หายใจยาวๆกำหนดรู้หนอ รู้หนอไม่หายกำหนดไป อ๋อรู้แล้วจิตกลับมาแล้ว จิตอ้างว้าง หรืออีกนัยยะหนึ่งกำหนดอย่างนี้ก็ได้คิดหนอ ถ้าจิตมันออกไปไม่สุขไม่ทุกข์มันก็เบลอ สุขก็ไม่มีทุกข์ก็ไม่มีก็เป็นอุเบกขาเวทนา ในเมื่ออุเบกขาเวทนาเกิดขึ้นก็กำหนดตรงนี้ ถ้าไม่รู้นะ ขอให้ผู้ปฏิบัติไม่รู้จะกำหนดไงกำหนดว่ารู้หนอ ลิ้นปีเนี่ยอยากจะรู้ไหมลิ้นปีอยู่ตรงไหน เชือกไม่มีวัด ตรงใบด่าง90 องศา วัดมาถึงสะดือ แล้วก็ภาพครึ่งลิ้นปีนี่พอดี ถ้าวัดใต้จมูกใต้จมูกนี่นะ มันไม่กลง ใบด่าง จมูกเนี่ย ไม่ใช่ วัดที่ยอดจมูกนะ ถ้าไม่รู้อะไรเลยขอให้ผู้ปฏิบัติธรรมอย่าสับสน กำหนดนี่ให้ได้รู้หนอเดี๋ยวรู้จริงขึ้นมาเลยจดไว้เลย ถ้าผู้ปฏิบัติธรรมคิดอะไรไม่ออกตรงนี้ลิ้นปีนี่ คิดหนอคิดหนอคิดได้แน่นอนนี่อ่านหนังสือไม่มีตัว ไม่ต้องใช้ตัวหนังสือ มันจะบอกเรื่องจริงออกมาจากตรงความจริงใจ เกิดขึ้นแล้วณบัดนี้ตรงนี้ง่ายๆแต่ทำไมไม่ทำ มาจิ้มจิ้มจำแล้วกลับแล้วจะมาแลกสินค้ากันเหรอ มาแลกสินค้ากันเหรอ ไม่ใช่แลกสินค้า มาสร้างบุญให้กับตัวเองโยมผู้หญิงที่เป็นแม่โยมผู้ชายที่เป็นพ่อ ถ้าโยมผู้หญิงมีบุญรับรองปกคลุมครอบครัวได้ ผู้หญิงเป็นแม่บ้าน ถ้าโยมมาสร้างบุญคนเดียวโลกดีหมดทุกคนลองดู ถ้าโยมไม่มีบุญเนี่ยเป็นแม่เขา โลกจะเกเรกระแสลองดูเลยจดไว้เลยนะ ถ้าแม่มีบุญจะสวดผังมกา รับรองมีบุญวาสนาแน่ขอสรุปใจความ เดี๋ยวตอนท้ายถึงจะแสดงอานิสงส์ให้ฟัง เวทนาต้องกำหนดเสียใจก็เป็นเวทนาดีใจก็เป็นเวทนา เป็นบังคับไม่ได้มันเกิดเอง ต้องกำหนดนะ บางทีพวกมาปฏิบัติกรรมฐานไม่ได้สนใจตรงนี้ท่านจะทำไม่ได้นะ ท่านจะสงสัยตลอดไป แต่ท่านทำได้ท่านจะไม่สงสัย ไม่สงสัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ท่านจะเกิดความแน่ใจ 10,000% ออกมาชัด แต่ท่านไม่เอาก็หมดทางที่จะชี้แจงท่าน